สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลายมาให้กับคุณ อี พี นี้นะครับก็ยังคงอยู่กันกับหนังสือ ฝึกสมองให้เรียกโชค เล่มนี้เขียนโดยคุณหมอผิง แพทย์หญิงธิดาการ รุจิพัฒนกุล คุณหมอผิงเนี่ยครับเป็นทั้งผู้บริหารโรงพยาบาลสมิติเวช เป็น podcaster แล้วก็เป็นนักแปลแล้วก็นักเขียนหนังสือที่มีผลงานออกมาแล้วหลายเล่มเลยทีเดียว หนังสือเล่มนี้ครับพูดถึงวิธีการเรียกโชคตามหลักวิทยาศาสตร์สมอง ที่ใครนะฮะยังไม่ได้ฟังก็อยากให้ย้อนกลับไปฟังตอนที่หนึ่งกันด้วยนะครับ เรามาคุยกันที่บทแรกที่ผมเลือกมาใน อี พี นี้กันเลยดีกว่า ชื่อว่ายินดีกับชัยชนะของคู่แข่ง เอ๊ะฟังดูแล้วแปลกใจไหมครับ มันจะดีเหรอครับ แล้วมันจะเรียกโชคยังไง มาฟังกันนะฮะ เริ่มต้นเลยครับ มนุษย์เราเนี่ยครับแน่นอนเลยว่าอย่างที่เรารู้กันนะฮะ ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นในแง่ลบเนี่ย การไปเปรียบเทียบแล้วมองตัวเองในแง่ลบเนี่ยครับ มันจะไปกระตุ้นครับ กระตุ้นความกลัวของคุณ ความหวาดระแวง แล้วก็ทำให้รู้สึกกดดัน และที่สำคัญเลยทำให้เครียด แล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัย แต่คนโชคดีเนี่ยฮะ เขาจะรู้วิธีการฝึกสมองเนี่ยให้ไปเปรียบเทียบกับตัวเอง หรือว่าเปรียบเทียบกับคนอื่นในแง่บวกนะฮะ ทีนี้น่าสนใจก็คือทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือแทนที่จะอิจฉาเนี่ย คนโชคดีเหล่านั้นเนี่ยอาจจะมองว่าถ้าคนอื่นทำได้เราเนี่ยก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบในแง่บวก หรือว่าอาจจะเป็นวิธีการคิดที่ว่าคนอื่นเก่งขึ้นก็ดีเหมือนกัน เราเนี่ยพอเห็นแบบนั้นแล้วเราจะได้มีแรงบันดาลใจที่จะได้แบบสำเร็จไปด้วยนะครับ แม้ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นคู่แข่งก็ตามนะฮะ น่าสนใจไหมครับ คุณหมอผิงครับเขาก็เลยเล่าข้อดีของการยินดีกับชัยชนะของคู่แข่งเนี่ยเอาไว้อยู่ด้วยกัน สี่ ข้อนะครับ ข้อแรกครับ คุณจะได้ผลักดันตัวเองเนี่ยไปข้างหน้าด้วย เมื่อเราอยากให้คนอื่นเก่งขึ้นใช่ไหมครับ เราเนี่ยก็จะส่งพลังบวกออกไปให้อีกฝ่ายหนึ่ง ทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยรู้สึกดีนะฮะ แล้วก็ส่งพลังบวกเนี่ยย้อนกลับมา ทำให้วงจรแบบนี้มันกลายเป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกันนะฮะ แล้วก็เป็นการที่ช่วยกันพัฒนา แล้วก็ถือว่าจริงๆอ่ะมันเป็นสุดยอดของสภาพแวดล้อมเลยก็ว่าได้ครับ ถ้าเกิดเป็นสถานการณ์แบบนี้ ข้อสองครับ เราจะได้ไอเดียใหม่ๆนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนเก่งๆเนี่ยเขามักจะมองอะไรที่มันต่างจากคนทั่วไป เมื่อเราได้เป็นคู่แข่ง เราก็ได้ไปแลกเปลี่ยนมุมมองกับคนเก่งๆบ่อยๆเนี่ย มันเหมือนเป็นการได้ฝึกสมองครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีมุมมองที่แตกต่างไปจากเดิม แล้วก็กลายเป็นคนเก่งไปด้วย ข้อดีข้อที่สามครับก็คือเราเนี่ยจะมีโอกาสในชีวิตมากยิ่งขึ้นเอ๊ะจะมีโอกาสมากขึ้นได้ยังไงนะฮะ ถ้าเรายินดีที่คนอื่นเก่งขึ้นนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าสมัยนี้ มีน้อยนะครับคนแบบนี้ คนอื่นเนี่ย ก็จะจำเราได้ครับว่าเออเราเนี่ยมีความพิเศษนะ และเมื่อเขามีโอกาสดีๆครับ เขาก็จะอยากมอบโอกาสนั้นเนี่ยให้กับเรา เพราะว่าเขาเนี่ยจะนึกถึงเราเป็นคนแรกนะฮะเพราะว่าเราเป็นคนส่วนน้อยนะฮะ และเขาเนี่ยมีภาพจำว่าเฮ้ยคุณเนี่ย เป็นคนมีพลังบวกนะ คุณเนี่ยมุ่งมั่นกับการเติบโต แล้วก็คุณไม่อิจฉาผู้อื่นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อที่สาม ส่วนข้อดีข้อสุดท้ายครับ ก็คือ การทำแบบนี้จะมีทีมเวิร์กที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับลองคิดดูครับว่าถ้าเกิดคุณเนี่ย ยินดีกับเพื่อนร่วมงาน นะฮะที่เก่งขึ้นนะครับซึ่งเพื่อนร่วมงานคุณเนี่ยก็อาจจะเป็นคู่แข่งของคุณได้นะฮะ ทีมของเราเนี่ย ก็จะมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่า เพื่อนร่วมทีมเก่งขึ้นใช่ไหมครับทีมเราโดยรวมเลยก็เก่งขึ้น ทีมโดยรวมก็จะเก่งขึ้นเพราะว่าไม่ได้มีการอิจฉากันนะครับก็จะไม่มีใครมาขัดแข้งขัดขากันบรรยากาศการทำงานก็ดีครับ สรุปเลยนะครับก็คือ จะบอกว่าอ่านบทนี้จบแล้วครับ มองนึกย้อนกลับไปในโลกกีฬาครับ ใครที่ชอบเล่นฟุตบอลนะครับก็จะได้ยินเสมอว่า นักฟุตบอลที่เรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้อย่างเช่นเลโอเนลเมสซี่กับโรนัลโดเนี่ย เขาก็มีเป็นคู่แข่งกันใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ชมกันเขาก็ยังพูดกันเลยว่าเนี่ย ถ้าเกิดคือพอมันมีคู่แข่งที่แบบ เหมือนแข่งกันเป็นดาวซัลโวอย่างเงี้ยครับ มันก็จะช่วยผลักดันให้มีความพยายามมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครที่เป็นแฟนเทนนิสนะครับก็จะ ช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีราฟาเอลนาดาลนะครับกับโรเจอร์เฟเดอเรอร์เขาก็พูดแบบนี้เหมือนกันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากที่โหแข่งกันมาเป็น สิบถึงสิบห้า ปีเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วเขาก็มานึกย้อนกลับไปว่า จริงๆอ่ะการมีคู่แข่ง มันก็ส่งเสริมให้ตัวเขาทั้งคู่เนี่ยพยายามมากขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นนะครับ โอเคนะฮะ นี่บทถัดมาน่าสนใจไม่แพ้กันครับชื่อว่าการ ติดตั้งเสาสัญญาณเรียกโชคนะครับ คือมันก็เป็นจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นคำเปรียบเทียบครับก็คือเป็นการ ที่เราเนี่ย พยายามจะโชว์จุดแข็งที่เรามีเนี่ยครับ ทำให้คนได้รู้แล้วพอคนรู้เยอะๆเนี่ยก็จะได้รับโอกาสครับเหมือนกับเป็นการตั้งเสาสัญญาณกระจายสัญญาณออกไปนะฮะ แล้วก็จะมีสี่เทคนิคจากคุณหมอครับในการติดตั้งเสาสัญญาณเพื่อเรียกโชคครับ ข้อแนะนำอันที่หนึ่งนะก็คือแรกสุดเลยครับเราต้องค้นหาความสามารถของตัวคุณเองเนี่ยก่อนนะครับคุณเก่งอะไร คุณทำอะไรได้ดีทำแล้วสนุก ไม่เบื่อแล้วคนอื่นชมนะฮะอันนี้อาจจะเป็นจุดแข็งของคุณ หรือถ้าเกิดยังไม่รู้ครับหรือยังไม่มีเนี่ย หมอแนะนำว่าให้ลองทำสิ่งใหม่ๆครับ เมื่อเจอก็ฝึกฝนนะครับแล้วก็พอรู้สึกว่ามันดีเนี่ยก็ พยายามฝึกให้เป็นจุดแข็งให้ได้นะครับ ข้อสองครับถัดมาครับให้เราหาช่องทางในการส่งสัญญาณนะฮะ ก็คือเป็นการหาวิธีการที่จะแสดงความสามารถของเราเนี่ยให้มันแบบ โดดเด่นแล้วก็ตรงกับกลุ่มเป้าหมายครับ คุณหมอเล่าว่าเดี๋ยวนี้ง่ายๆมันก็เป็นเรื่องของโซเชียลนะฮะ คุณหมอยกตัวอย่างน้องชายครับ น้องชายเนี่ยชอบฟุตบอลมาก นะฮะชอบอ่านข่าวฟุตบอลก็เลยทำเพจครับที่เป็นการ คล้ายๆเหมือนกับเล่าข่าวฟุตบอลอังกฤษนะครับจนทำไปเรื่อยๆครับจนมีผู้ติดตามมากขึ้นเนี่ย พอผู้ติดตามมากขึ้นใช่ไหมครับก็ ก็มีสปอนเซอร์แล้วก็มีรายได้นะฮะ ส่วนคุณหมอตัวคุณหมอเองเนี่ยบอกว่าเป็นสายเนิร์ดครับเป็นแบบก็เป็นหมอใช่ไหมฮะเป็นทางด้านสุขภาพนะครับ คุณหมอเนี่ยก็ ลองดูนะครับลองเล่าเล่าผ่านทั้ง X นะฮะ X ก็คือ Twitter สมัยก่อนนะครับ เล่าในแบบสั้นๆนะครับ พอมีผู้ติดตามมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็ทำให้มีโอกาสหลายๆโอกาสเลยวิ่งเข้ามานะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณหมอเองนะฮะ วิธีการที่สามครับก็คือสร้าง connection จากคนที่รู้จักกันแบบผิวเผินนะฮะ ข้อนี้น่าสนใจมากนะครับ คุณหมอบอกว่า ถ้าเป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ย ก็จะอยู่ในแวดวงเดียวกับเรานี่แหละนะฮะเป็นเพื่อนที่ทำงานเป็นเพื่อนแผนกเดียวกันเป็นเพื่อนที่เรียนจบมาเหมือนกับเรานะครับคือมันใกล้กันเกินไปนะฮะพอใกล้กันเกินไปเนี่ยคนที่รู้จักวงถัดออกไปอ่ะก็เป็นคนวงเดียวกันอีกนะครับ แต่การที่เรารู้จักคนผิวเผินครับหมายถึงว่าแบบเหมือนกับเป็นเพื่อนที่เพิ่งรู้จักกันเป็นคนที่อยู่ คนละสายอาชีพนะครับ มันทำให้เครือข่ายเหล่านี้ครับมันทรงพลังกว่านะฮะคุณเนี่ยก็อาจจะได้โอกาสใหม่ๆจากคนเหล่านี้ครับอาจจะได้งานใหม่นะฮะ คือมันเป็นเพราะว่าอยู่คนละแวดวงกันอย่างที่บอกครับแล้วเขาก็จะแบบเออแนะนำกันนะฮะ อันนี้ลองดูก็ไม่เสียหลายนะครับ พอไปเจอคนเหล่านี้ครับคนที่เป็นรู้จักกันแบบผิวเผินเนี่ยคุณหมอก็แนะนำว่าให้ลอง แสดงความสนใจนะครับแล้วก็แสดงความจริงใจเวลาที่คุยกันนะครับ หรือว่าอาจจะหาหัวข้อที่เชื่อมโยงกันครับอย่างเช่นเออทำงานอดิเรกอะไรนะครับ หรือว่าคุยประสบการณ์ที่คล้ายกันอย่างเช่นมีลูกไหม เลี้ยงสัตว์หรือเปล่านะครับหรือเป็นคนรักสุขภาพอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ให้ตั้งคำถามปลายเปิดครับเขาก็จะได้เล่าเรื่องราวของเขาเยอะๆนะครับ สุดท้ายครับข้อที่สี่ครับ ติดตามข่าวสารหรือว่าสังคมปัจจุบันด้วยนะครับ การติดตามแบบนี้ทำให้เราเนี่ยเห็นเทรนด์นะฮะที่กำลังเป็นที่นิยมคุณหมอครับก็เล่าว่าตอนสมัยที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาใหม่ๆเนี่ย คุณหมอก็รู้รู้แนวแล้วใช่ไหมครับเขาก็พยายามที่จะหาจุดมาเล่าเชื่อมโยงครับเพราะว่าคุณหมอเป็นหมอนะฮะก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะก็ทำให้ ช่องทางโซเชียลของคุณหมอเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ บทถัดมาครับชื่อว่า ใครอยากโชคดีนะครับให้พยายามเป็นช่างเชื่อมนะครับคืออะไรนะครับ คุณหมอเล่าถึงซอสมะเขือเทศครับ ถ้าคุณเป็นพนักงานของบริษัทผลิตซอสมะเขือเทศแล้วคุณได้รับโจทย์ว่า จะต้องเพิ่มยอดขายซอสมะเขือเทศให้ได้ภายในปีหน้าแต่ต้องเพิ่มสามเท่าคุณจะทำยังไงครับ คุณจะออกซอสสูตรใหม่ไหมครับ หรือคุณจะไปจ้างดาราดังมาเป็นพรีเซนเตอร์ไหม หรือคุณจะขยายตลาดไปที่กลุ่มลูกค้าใหม่นะครับ พนักงานของบริษัท ซอส Heinz ครับ ได้รับโจทย์แบบนี้แหละครับ ในปีคศสองพันนะครับ เขาก็เลยไปนั่งหาข้อมูลเก่าๆดู แล้วก็พบว่าการจะกินซอสเนี่ยมีคนคอมเมนต์มาเยอะเลยว่ามันวุ่นวายนะครับ คือขวดสมัยก่อนเนี่ยเป็นขวดแก้ว มันบีบยากนะครับ ต้องตบก้นขวดนะฮะ ถ้าใครเคยกิน และสุดท้ายมันก็จะแบบไปกองกันอยู่ที่ก้นขวดแล้วเอาไม่ออกนะครับ พนักงานก็เลยคิดครับ คิดขวดใหม่ขึ้นมาที่เป็นพลาสติกนิ่มๆนะฮะ แล้วก็เวลาวางไว้เนี่ย ก่อนที่จะกินนะครับ ให้วางตั้งแบบกลับหัว ให้ฝาปิดอยู่ด้านล่างนะครับ มันแก้ pain point ครับ ก็คือมันทำให้บีบซอสได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่เหลือติดก้นขวดด้วย เพราะว่าซอสเนี่ยมันไหลลงมานะฮะ สุดท้ายแล้วครับ ยอดโตขึ้นสามเท่าจริงครับ อันเนี้ย แต่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นทักษะทางด้านการเชื่อมโยงครับ เชื่อมโยงกับปัญหาของลูกค้านะฮะ มาเข้ากับการออกแบบสินค้านะครับ ในรูปแบบใหม่ที่ตอบโจทย์นะฮะ แก้ปัญหาของลูกค้าได้ คนโชคดีเนี่ยครับ มักจะเป็นช่างเชื่อมครับ ช่างเชื่อมเหล่านี้ก็จะคอยหมั่นที่จะฝึกสมองนะครับ ให้เห็นความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆ แล้วก็พอถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ย สามารถจะนำมาร้อยเรียงกันจนกลายเป็นของใหม่ได้ คุณหมอผิงครับ เช่นเคย มาแนะนำนะฮะ วิธีการฝึกทักษะการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับ อยู่ด้วยกัน หก ข้อครับ ข้อแรกเลยนะครับ ให้หมั่นตั้งคำถามครับ คนโชคดี มักจะตั้งคำถาม แล้วก็สังเกตนะฮะ แล้วก็คอยแบบคิดหาคำตอบนะครับ แล้วก็เก็บเอาไว้ครับ เก็บเอาไว้ในลิ้นชักสมองนะครับ เพื่อที่จะพร้อมว่าวันหนึ่งเนี่ย เวลาเหมาะๆเนี่ย ก็จะหยิบเอามาใช้ แล้วก็เอามาเชื่อมโยงกันนะครับ ในโอกาสที่เหมาะสม สองครับ ฝึกวิเคราะห์นะฮะ เรื่องราวในชีวิตประจำวันนี่แหละนะครับ หรือไม่ก็เล่นเกมที่แบบเป็นเกมฝึกสมองครับ ยกตัวอย่างเช่น เล่นหมากรุกนะฮะ การกระทำแบบนี้ครับ เป็นการฝึกที่ดีนะครับ ในการฝึกรวบรวมข้อมูลที่เราแบบได้มานะครับ แล้วก็ฝึกที่จะเข้าใจความสัมพันธ์ต่างๆ อย่างมีเหตุและมีผล ข้อสามครับ สังเกตความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งที่ดูจะไม่เกี่ยวข้องกันนะฮะ สี่ครับ บันทึกสิ่งที่เราเนี่ยได้เรียนรู้ในแต่ละวันไว้ด้วย ห้าครับ เขาแนะนำว่าให้ใช้แผนภาพครับ ในการมองให้เห็นภาพรวมนะครับ หกครับ สุดท้ายก็คือการเชื่อมต่อจุดครับ ลองนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเชื่อมโยงกันดูนะครับ บางสิ่งนะฮะที่ดูเหมือนจะไม่เข้ากัน มันอาจจะผสมกันได้ครับ แล้วก็ออกมาเป็นสิ่งใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนเหมือนกับการออกแบบขวดซอสแบบใหม่ที่แก้ปัญหา pain point ของลูกค้าโดยที่แบบไม่ต้องใช้งบประมาณในการไปจ้างดาราพรีเซนเตอร์อะไรมาแพงๆเลยนะครับ ก็เพิ่มยอดขายได้สามเท่าแล้วนะฮะ บทถัดมาครับ เป็นการค้นหาคน ห้า คนที่คุณต้องมีในชีวิตถ้าคุณอยากเป็นคนโชคดีครับ อันนี้คุณหมอเขาได้พูดถึงบทความ The Five People You Need to Be Happy นะครับ หรือว่าแปลเป็นไทยว่า ห้า คนที่คุณต้องมีในชีวิตถ้าคุณอยากโชคดีนะครับ มีใครบ้าง คนแรกเลยครับ mentor นะฮะ mentor เนี่ย เขาจะสอนเราครับ สอนสิ่งต่างๆนะครับ เราเนี่ยจากชีวิตจากประสบการณ์จริงของเขา แล้วก็คอยเตือนเราด้วยความหวังดีนะครับ คล้ายๆกับเป็นครูนะครับ คนที่สองคู่หูครับ คู่หูเนี่ยจะเป็นเพื่อนสนิทที่รู้ใจเรา เมื่ออยู่ใกล้แล้วเราจะรู้สึกปลอดภัย เราเนี่ยสามารถที่จะเล่าได้ทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีเนี่ยให้เขาฟังได้นะครับ เขาพร้อมที่จะหัวเราะแล้วก็ร้องไห้ไปกับเรานะฮะ คนที่สามกองเชียร์ครับ กองเชียร์เนี่ยก็ทำหน้าที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยส่งกำลังบวกให้เราครับ คนที่สี่ครับ คือคนที่มองโลกแบบมองความเป็นจริงครับ คนคนนี้ครับจะคอยเป็นเหมือนเบรก ในวันที่เราเนี่ยโอ้โหเตรียมที่จะพุ่งทะยานไปข้างหน้านะฮะ คอยดึงเอาไว้นะครับ คอยตั้งคำถามครับ แล้วก็เตือนสติเรา เอ้ย มันแบบทำอย่างนั้นจริงเหรอ เป็นได้เหรอ อะไรแบบเนี้ย คนที่ห้าครับ ชื่อว่า The Connector นะครับ คนนี้จะคอยเชื่อมโยง จะเป็นคนที่รู้จักคนเยอะครับ แล้วก็เชื่อมเราเนี่ยเข้ากับคนอื่นนะครับ การมีคนเหล่านี้ครับ จะช่วยให้คุณเนี่ยมีผู้ที่สนับสนุนในทุกด้านครับ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่โชคดียิ่งขึ้นนะครับ บทสุดท้ายที่เราจะคุยกันใน อี พี นี้ครับ ชื่อว่าเทคนิคกล่องมะเขือเทศครับ อ่า คุณผู้ฟังเคยรู้สึกว่าเวลาไม่พอไหมครับ แน่นอนผมว่าเป็นทุกคนแหละนะฮะ คนโชคดีเนี่ยครับ เขาจะดูเหมือนกับว่าเอ๊ะมีเวลานะ ทำไมคนเหล่านี้มีเวลา ซึ่งนั่นก็เพราะว่าเขาเนี่ยเลือกโฟกัสนะครับ ทำงานสำคัญก่อน แล้วก็ไม่มัวไปเสียเวลากับเรื่องเล็กน้อยครับ ทีนี้ถ้าใครนะครับเคยนะใครชอบฟังพอดแคสต์พัฒนาตัวเองนะครับ น่าจะเคยเขียน to do list กันมาแล้วนะครับ ที่ to do list เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นสามหมวดใช่ไหมครับ เป็นแบบแบ่งความสำคัญเนาะ ก็คือเป็นความสำคัญมากเลยแต่ไม่ด่วนนะครับ งานที่แบบสำคัญด้วยแล้วก็ด่วนด้วยนะครับ แล้วก็งานที่ไม่สำคัญแล้วก็ไม่ด่วนไม่ได้ทำสักทีหนึ่งนะครับ อันนี้เยอะสุดนะฮะ คุณหมอบอกว่าเขาเนี่ยครับ เอา time boxing นะครับ มาผสมกับ Pomodoro นะครับ เอ๊ะมันคืออะไร เราย่อๆครับ time boxing ก็คือการที่เรากำหนดเวลาเอาไว้นะครับ ว่าแต่ละงานเนี่ยต้องใช้เวลาทำกี่นาที ส่วน Pomodoro ครับ คือการวิธีการทำงานแบบมีประสิทธิภาพโดยการทำ ยี่สิบห้า แล้วก็พัก ห้า นาที ทีนี้เทคนิค box Pomodoro คืออะไรนะครับ ก็คือหนึ่งเลยครับ ให้เขียน list ออกมาก่อน to do list เนี่ยแหละนะครับ แต่ว่าต้องไม่เกิน เจ็ด งานต่อวันนะครับ เลือกเฉพาะเอางานที่สำคัญ เจ็ด อันแรกนะฮะ สองครับ วางแผนใส่ time box ลงไปนะครับ อย่างเช่นทำสไลด์เนี่ย ร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ตอบอีเมล สามสิบ นาที คิดเมนูทำอาหารอีก สามสิบ นาทีนะครับ หลังจากนั้นครับ เมื่อเรียงลำดับความสำคัญเสร็จแล้วนะครับ ให้ย่อยงานที่ใช้เวลานานครับ อย่างเช่น เมื่อกี้นี้เราทำสไลด์ใช่ไหมครับ Presentation หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเนี่ย ก็ให้เราแยกออกไปเป็นประมาณสัก สี่ งานย่อยนะครับ อาจจะเริ่มจากคิดไอเดียนะครับทำแบบเปิดโปรแกรม PowerPoint อะไรอย่างเงี้ยครับ แยกออกเป็นงานย่อยๆ สี่ งานให้ได้นะครับ วิธีการถัดมาครับอันที่ สี่ ก็คือให้เอางานทั้งหมดนี่แหละมาเรียงกันนะครับ แล้วก็เอาใส่เข้าไปใน Pomodoro ครับ ก็คือทำแล้วพักทำแล้วพักนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดบอกว่าทำอันแรกเป็นเรื่องของทำสไลด์ใช่ไหมครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีแบ่งเป็น สี่ งานย่อยละก็ให้เรียงเลยครับ เรียงเป็น box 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 นะครับ แล้วก็ทำยี่สิบห้าพักห้าทำยี่สิบห้าพักห้า ยี่สิบห้าไม่ได้อาจจะ สามสิบ ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ การทำ box Pomodoro เนี่ยครับ จะช่วยทั้งเรียงความสำคัญของงาน แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยมีเวลาพักแบบ Pomodoro ด้วยนะฮะ ก็จะเป็นการที่ใช้เวลาให้คุ้มค่ากับสิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็อย่าไปเสียเวลากับเรื่องที่มันไม่จำเป็นนะครับ ก็จบ อี พี นี้แค่นี้ก่อนนะครับ เป็นหนังสือที่แบบต้องบอกเลยว่ามีทั้งเทคนิคดีๆนะครับ แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการฝึกสมองเนี่ยทางด้านแนววิทยาศาสตร์มา support ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องนั่งรอโชคที่มันจะวิ่งมาหาเรานะครับ แต่ให้เราเนี่ยฝึกสมองนะครับ ให้พร้อมที่จะรับโชคเนี่ยครับดีกว่านะครับ เล่มนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์วีเลิร์นด้วยนะครับ ที่ส่งหนังสือดีๆเนี่ยมาให้ผมได้มีโอกาสอ่านนะฮะเดี๋ยวยิ่งนี้ต่อ อี พี สุดท้ายนะครับอย่าลืมมาฟังกัน สุดท้ายก่อนจบ อี พี นี้ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ